ชาววันพุธจ๋าฟังทางนี้ เปิดศักราชใหม่ 69 สุขภาพจะเป็นยังไง มาเช็คดวงกัน สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้แม่หมอมาเช็คดวงสุขภาพให้คนเกิดวันพุธโดยเฉพาะ ช่วงวันที่ 1 ถึง 16 มกราคม 69 นี้ พลังงานจักรวาลบอกอะไรเราบ้าง มาดูคำทำนายจากไพ่ทาโร่ทั้ง 3 ใบกันเลย พลังงานโดยรวมช่วงต้นปีแบบนี้ พลังงานของชาววันพุธเหมือนกำลังหลุดออกจากม่านหมอกค่ะ จากที่เคยอึมครึม กังวลใจ หรือรู้สึกไม่ค่อยสบายตัวแบบหาสาเหตุไม่ได้ คุณกำลังจะได้รับข่าวดี หรือแนวทางการรักษาที่ชัดเจนขึ้นอย่างมาก เจาะลึกดวงสุขภาพ อดีต สถานการณ์ The Moon ที่ผ่านมาคุณอาจจะมีความกังวลสะสม หรือมีอาการป่วยประเภท หาสาเหตุไม่เจอ เช่น ปวดหัวข้างเดียว นอนไม่หลับ หรือฮอร์โมนแปรปรวน ความเครียดลึกๆ มันส่งผลต่อร่างกายนะจ๊ะ อย่ามัวแต่เก็บมาคิดคนเดียว อุปสรรคปัจจุบัน 3 เหรียญ ถึงเวลาต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหมอ เทรนเนอร์ หรือนักโภชนาการ ไพ่ใบนี้บอกว่าการดูแลตัวเองแบบงูงูปลาปลาอาจไม่พอ คุณต้องการคำแนะนำที่เป็นระบบ แล้วสุขภาพจะดีขึ้นแบบก้าวกระโดด อนาคตคำแนะนำ9ถ้วย ข่าวดี ผลลัพธ์ออกมาปังมาก คุณจะรู้สึกพึงพอใจกับร่างกายตัวเองมากขึ้น มีความสุขกับการกินและการใช้ชีวิต แต่อย่าชะล่าใจจน enjoy eating เกินไปนะจ๊ะ ระดับน้ำตาลหรือคอเลสเตอรอลอาจจะพุ่งปรี๊ดได้ เพราะความสุขล้นปรี ข้อควรระวังและคำแนะนำ อย่ามโนไปเอง ถ้ากังวลเรื่องโรคภัย อย่า search Google จนสติแตก ให้ไปตรวจที่โรงพยาบาลจริง ๆ จะสบายใจที่สุด ระวังเรื่องการกิน ช่วงนี้ปาร์ตี้บ่อย ระวังเรื่องน้ำหนักตัวและระบบย่อยอาหารเป็นพิเศษนะคนสวย คนหล่อ เลขนำโชค 3 9 18 สีมงคลเสริมพลังกาย สีเขียวเหนี่ยวทรัพย์ และสีน้ำเงินเข้มเพื่อความสงบทางใจ ชอบคำทำนาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้แม่หมอด้วยนะจ๊ะ ขอให้ชาววันพุธสุขภาพแข็งแรง สดใสรับปีใหม่ทุกคนค่ะ
คนเกิดวันพฤหัสบดี สุขภาพช่วงต้นปี 69 ต้องสตรองระดับ 10 สวัสดีค่ะ ลูกดวงชาววันพฤหัสบดีทุกคน เปิดศักราชใหม่ 1-16 มกราคม 69 นี้ แม่หมอมาเช็คดวงสุขภาพให้แบบเน้นๆ บอกเลยว่าไพ่ขึ้นมาเตือนให้ต้องเด็ดขาดกับตัวเองสุดๆ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย พลังงานโดยรวม ช่วงนี้ชาววันพฤหัสบดีเหมือนอยู่ในโหมด สู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับค่ะ พลังงานรอบตัวดูวุ่นวาย มีเรื่องให้ต้องจัดการเยอะจนร่างแทบพัง ความเครียดสะสมเริ่มส่งสัญญาณเตือนออกมาทางร่างกายแล้วนะแม่ เจาะลึกดวงสุขภาพ อดีตหรือสถานการณ์ 7 ไม้เท้า ที่ผ่านมาคุณใช้ร่างกายคุ้มมาก บ้างาน พยายามรับผิดชอบทุกอย่างด้วยตัวคนเดียว เหมือนต้องสู้กับกองงานหรือปัญหาจนไม่ได้พักผ่อน ร่างกายเริ่มอ่อนแอเพราะการฝืนตัวเองค่ะ ปัจจุบันหรืออุปสรรค 3 ดาบ ระวังนะคะ ไพ่ใบนี้เตือนเรื่องอาการเจ็บป่วยที่เกี่ยวกับหน้าอก ปอด หรือหัวใจ รวมถึงอาการเจ็บจี๊ดๆตามร่างกาย หรือความเครียดที่ส่งผลให้กินไม่ได้นอนไม่หลับ ระวังโรคซึมเศร้าหรืออารมณ์ดิ่งในช่วงนี้ด้วยนะแม่ อนาคตหรือคำแนะนำ ราชินีดาบ ทางออกคือต้องใจแข็งค่ะ หากป่วยต้องรีบหาหมอ อย่ามัวแต่ซื้อยากินเอง ราชินีดาบหมายถึงการรักษาที่ตรงจุด หรืออาจหมายถึงการตัดสินใจผ่าตัด หรือทำหัตถการเพื่อให้จบปัญหา สุขภาพจะดีขึ้นได้ ถ้าคุณมีระเบียบวินัยในการดูแลตัวเองแบบขั้นสุด คำเตือนและคำแนะนำจากแม่หมอ อย่าปล่อยให้ความเครียดกัดกินใจ ช่วงนี้อะไรที่ตัดได้ต้องตัด ใครที่ทำให้เสียใจต้องสะบัดบ๊อบใส่ค่ะ เพราะสุขภาพกายของคุณแปรผันตรงกับสุขภาพใจ ถ้าใจพังร่างกายจะทรุดทันที เลขนำโชค 7 3 1 หรือ 73 31 17 สีมงคลเสริมพลัง สีขาวสะอาดตา สีเงิน หรือสีน้ำเงินเข้ม เพื่อเสริมความเด็ดขาดและสติปัญญา กดไลค์ and แชร์เพื่อรับพลังงานดีๆ และพิมพ์ว่าน้อมรับคำทำนาย ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้านะคะ
ชาววันศุกร์ต้องฟัง เช็คดวงสุขภาพรับต้นปี 1-16 มกราคม 69 สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวโซเชียล วันนี้แม่หมอมาเปิดไพ่เจาะลึกดวงสุขภาพสำหรับคนเกิดวันศุกร์โดยเฉพาะ ช่วงครึ่งเดือนแรกของมกราคม 69 นี้ ร่างกายจะเป็นยังไง จะปังหรือจะพัง มาดูกันเลย ภาพรวมพลังงาน พลังงานช่วงนี้คือ ความวุ่นวายที่มาพร้อมกับความคิดถึงค่ะ คุณมีเกณฑ์ต้องจัดการอะไรหลายอย่างพร้อมกัน จนลืมดูแลตัวเอง แถมยังมีเรื่องราวเก่าๆ หรืออาการเก่าๆ วนเวียนกลับมาให้คิดถึง หรือกลับมาเจ็บจี๊ดอีกครั้ง เจาะลึกดวงสุขภาพ อดีตหรือสถานการณ์ 8 ไม้เท้า ที่ผ่านมาคุณใช้ร่างกายหนักมากค่ะ เหมือนวิ่งรอกทำนู่นทำนี่ตลอดเวลา พลังงานล้นเหลือ จนบางทีก็ลืมพักผ่อน อาการปวดเมื่อยจากการเดินทาง หรือออฟฟิศซินโดรมเริ่มสะสมมาสักพักแล้วค่ะ ปัจจุบันหรืออุปสรรค 6 ถ้วย ระวังนะคะ โรคเก่ากำเริบ หรืออาการเจ็บป่วยที่เคยเป็นในอดีต เช่น ภูมิแพ้ ปวดหัวไมเกรน หรืออาการที่เคยหายไปแล้ว จะกลับมาทักทายอีกครั้ง ปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมเดิมๆ เช่น การกินของชอบที่ทำร้ายสุขภาพ หรือการนอนดึกแบบเดิมๆ จะกลายเป็นอุปสรรคสำคัญในช่วงนี้ค่ะ
อนาคต คำแนะนำ
5 ดาบ อย่าดื้อนะคะ ไพ่ใบนี้เตือนว่าคุณอาจจะพยายามฝืนร่างกาย ฉันยังไหว ทั้งที่จริง ๆ ร่างกายประท้วงแล้ว การดื้อรั้นไม่ยอมไปหาหมอ หรือไม่งดกิจกรรมบางอย่าง จะทำให้คุณพ่ายแพ้ต่อความเจ็บป่วยในที่สุด ยอมถอยก้าวหนึ่งเพื่อพักผ่อนดีกว่าฝืนชนแล้วล้มตึงนะคะ คำเตือนและคำแนะนำ พักคือพัก อย่าพยายามเอาชนะขีดจำกัดของร่างกายในช่วงนี้ ระวังปัญหาเกี่ยวกับช่องท้อง หรือทางเดินหายใจที่อาจจะกลับมาเป็นซ้ำ การยืดเหยียดกล้ามเนื้อเป็นเรื่องจำเป็นมากนะคะ อย่าปล่อยให้ตัวตึงจนอักเสบ เลขนำโชคสุขภาพ 8 6 5 เน้นเลข 68 56 สีเสริมดวงสุขภาพ สีเขียวเหนียวซับ ช่วยในเรื่องความผ่อนคลาย และสีฟ้าอ่อน ช่วยในเรื่องความสงบและการฟื้นฟูค่ะ
เช้าวันเสาร์มามุ่งด่วน เช็คดวงสุขภาพรับต้นปี 69 กับแม่หมอสายมู สวัสดีปีใหม่ค่ะชาววันเสาร์ เตรียมตัวรับพลังงานใหม่ช่วงวันที่ 1 ถึง 16 มกราคม 69 นี้ให้ดี เพราะไพ่บอกว่าสุขภาพของคุณมีเรื่องให้ต้องเอ๊ะ แต่ก็มีทางแก้แบบอัศจรรย์ มาดูกันเลย พลังงานโดยรวม ช่วงนี้เหมือนคุณกำลังก้าวเข้าสู่โลกใบใหม่ พลังงานสดใสแต่มีความรอนอยู่บ้าง เป็นช่วงที่อยากทำนู่นทำนี่ จนลืมดูสังขารตัวเองไปนิด เจาะลึกดวงสุขภาพ อดีตหรือพื้นดวง Page of Cups ที่ผ่านมาคุณอาจจะชิลเกินไปหน่อย เห็นแก่กินบ้าง ตามใจปากบ้าง หรือมีอาการป่วยเล็กๆ น้อยๆ แบบภูมิแพ้ หรือคัดจมูกมาทักทายบ่อยๆ เป็นความเจ็บป่วยแบบเด็กๆ ที่ดูเหมือนไม่ร้ายแรง แต่ก็น่ารำคาญใจ ปัจจุบันหรืออุปสรรค The Fool ระวังความซุ่มซ่าม ไพ่ใบนี้เตือนเรื่องอุบัติเหตุจากการไม่ระมัดระวัง เช่น เดินสะดุด ตกบันได หรือการไปเที่ยวโลดโผนเกินเหตุในช่วงหยุดยาว รวมถึงอาการพักผ่อนไม่เพียงพอ เพราะมัวแต่เที่ยวหรือทำกิจกรรมจนดึกดื่น ต้องระวังเรื่องระบบน้ำในร่างกาย หรืออาการมึนหัวด้วยนะจ๊ะ อนาคตหรือคำแนะนำ The Magician ข่าวดี หากใครที่เจ็บป่วยอยู่ คุณจะเจอหมอดีหรือยาดี ที่รักษาได้ตรงจุดแบบปาฏิหาริย์ คุณจะมีพลังในการฟื้นตัวเองสูงมาก แค่ปรับพฤติกรรมนิดเดียว ร่างกายจะกลับมาฟิตปั๋งเหมือนเสกได้เลย คำเตือนจากแม่หมอ อย่าเล่นใหญ่จนเจ็บตัว สนุกได้แต่ต้องมีสติ โดยเฉพาะการเดินทางหรือการออกกำลังกายแบบใหม่ๆ ที่ไม่เคยทำ ระวังช่วงขาและเท้าเป็นพิเศษนะคะ
เสริมดวงสุขภาพ เลขนำโชค 1 4 0 โดยเน้นเลข 1 กับ 4 จะปังมาก สีมงคลเสริมพลัง สีม่วงเข้ม เรียกพลังวันเกิด และสีเขียวเหนี่ยวซับ เสริมสุขภาพกายให้แข็งแรง
เช้าวันอาทิตย์ เปิดปีใหม่ 69 ระวังกิเลสพาพัง เช็คดวงสุขภาพด่วนค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกดวงที่น่ารักทุกคน โดยเฉพาะชาววันอาทิตย์ วันนี้แม่หมอมาเปิดไพ่เช็คพลังงานด้านสุขภาพในช่วงวันที่ 1-16 มกราคม 69 บอกเลยว่าไพ่ขึ้นมาแรงมาก มีทั้งความชิลและความน่ากลัวแฝงอยู่ ใครไม่อยากทรุดช่วงต้นปีต้องรีบอ่านเลยนะ พลังงานโดยรวมช่วงต้นปีนี้ คุณรู้สึกเหมือนนกที่หลุดออกจากกรง อยากใช้ชีวิต อยากฉลอง อยากปลดปล่อยตัวเองจากระเบียบเดิมๆ พลังงานความสนุกพุ่งพล่าน แต่ระวังนะคะ เพราะความชะล่าใจอาจนำพาเงาดำมาสู่ร่างกายคุณได้ เจาะลึกคำทำนายสุขภาพ อดีตหรือสถานการณ์ The Fool ที่ผ่านมาคุณใช้ชีวิตแบบสายชิลมากไปหน่อย หรืออาจจะเพิ่งผ่านช่วงที่เที่ยวหนัก กินหนัก พักผ่อนไม่เป็นเวลา เพราะคิดว่าร่างกายยังไหว ความประมาทเล็กๆ น้อยๆ ในอดีตกำลังจะเริ่มส่งผลในช่วงนี้ค่ะ อุปสรรคหรือปัจจุบัน The Devil บ่วงกรรมจากกิเลสไพ่ใบนี้เตือนแรงมาก ไม่ว่าจะเป็นการติดปาร์ตี้ ติดน้ำหวาน ติดนอนดึก หรือแม้แต่การทำงานจนเครียดลงกระเพาะ
ระวังโรคเก่ากำเริบ โดยเฉพาะอาการที่เกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์
ทางเดินปัสสาวะ หรืออาการมึนเมาที่ทำให้เสียสุขภาพค่ะ ทางออกหรืออนาคต The Chariot ฮึดสู้เพื่อชัยชนะ ข่าวดีคือ คุณคุมได้ค่ะ หากเริ่มมีอาการป่วย คุณจะหายได้ด้วยความมีวินัย การไปพบแพทย์อย่างรวดเร็ว และการลุกขึ้นมาออกกำลังกายอย่างจริงจัง ไพ่ใบนี้บอกว่า คุณต้องคุมบังเหียนร่างกายตัวเองให้มั่น อย่าปล่อยให้ความอยากครอบงำ แล้วสุขภาพจะกลับมาแข็งแรงแบบติดสปีด
คำเตือน ระวังความเครียดสะสม และการพักผ่อนไม่เพียงพอ ที่มาจากอบายมุขหรือการจดจ่อกับอะไรบางอย่างมากเกินไป จนลืมกินลืมนอน
คำแนะนำต้องใจแข็ง ปฏิเสธการสังสรรค์บ้าง แล้วหันมาเข้ายิม หรือคุมอาหารแบบเคร่งครัดในช่วง 2 สัปดาห์แรกนี้ แล้วคุณจะผ่านมันไปได้แบบตัวแม่ ตัวเลขนำโชค 0 7 15 71 สีมงคลเสริมดวงสุขภาพ สีแดงแรงฤทธิ์และสีดำทรงพลัง กดไลค์กดแชร์เพื่อรับพลังบวก และคอมเมนต์ว่าน้อมรับคำทำนาย เพื่อให้สุขภาพแข็งแรงตลอดปีนะคะ
เช้าวันจันทร์ สุขภาพช่วงต้นปี 69 นี้ ต้องเบรกด่วนก่อนร่างพัง
สวัสดีค่ะ สายมูทุกคน วันนี้แม่หมอมาเช็คดวงสุขภาพให้คนเกิดวันจันทร์โดยเฉพาะ ในปักแรกของปีใหม่ 1-16 มกราคม 69 นี้ บอกเลยว่าไพ่ขึ้นมาเตือนแบบแรงสับ ใครที่ใช้ร่างคุ้มต้องอ่านด่วน พลังงานโดยรวม ช่วงนี้พลังงานของคุณเหมือนรถแข่งที่เบรกแตกค่ะ คุณมีความมุ่งมั่นสูงมาก อยากทำนู่นทำนี่ต้อนรับปีใหม่ พลังงานพุ่งพล่านจนลืมดูสังขารตัวเอง ความเหนื่อยล้าสะสมจากปีที่แล้วกำลังจะถามหาในรูปแบบของความตึงเครียดค่ะ เจาะลึกคำทำนาย อดีตหรือสถานการณ์ The Chariot
ที่ผ่านมาคุณลุยหนักมาก ทั้งเดินทางบ่อย ทำงานหามรุ่งหามค่ำ
หรือต้องสู้กับปัญหาจนร่างกายอ่อนเพลีย ร่างกายคุณอยู่ในโหมดอดทนมานานเกินไปแล้วค่ะ อุปสรรคหรือปัจจุบัน 4 เหรียญ ไพ่ใบนี้เตือนเรื่องอาการยึดตึงค่ะ ระวังเรื่องออฟฟิศซินโดรม ปวดคอ บ่าไหล่ หรืออาการท้องผูก ระบบขับถ่ายมีปัญหา เพราะคุณมีความเครียดสะสมและไม่ยอมปล่อยวาง ชอบเก็บเรื่องเล็กน้อยมาคิดจนร่างกายนิ่งสนิทไม่ยืดหยุ่น อนาคตหรือสิ่งที่ต้องระวัง 3 ดาบ ระวังอาการเจ็บป่วยแบบฉับพลันนะคะ โดยเฉพาะเรื่องหัวใจและทางเดินหายใจ อาการเจ็บจี๊ดที่หน้าอก หรือโรคกรดไหลย้อนที่ทำให้แสบอก นอกจากนี้ต้องระวังเรื่องอารมณ์ที่แปรปรวนจนส่งผลให้กินไม่ได้นอนไม่หลับด้วยนะคะ คำแนะนำจากแม่หมอ หยุดแบกโลกไว้คนเดียวค่ะ ปักนี้ควรหาเวลาไปนวดผ่อนคลายหรือยืดเหยียดร่างกายบ้าง ที่สำคัญดื่มน้ำให้เยอะขึ้นเพื่อลดความตึงเครียดของกล้ามเนื้อ และอย่าลืมปล่อยวางเรื่องดราม่ารอบตัว เพราะใจที่เจ็บจะทำให้กายป่วยตามค่ะ เลขนำโชคสุขภาพ 7 4 3 จัดไปเข้าชุดกันได้เลย สีมงคลเสริมพลังกาย สีเขียวช่วยบำบัดและฟื้นฟู และสีเหลืองอ่อนช่วยปรับสมดุลอารมณ์ค่ะ
ดวงสุขภาพชาววันอังคาร 1-16 มกราคม 69 Move on จากความเพลีย สู่ความ healthy สวัสดีค่ะ ชาววันอังคารสุด strong เปิดศักราชใหม่ปี 69 มาแบบนี้ ดวงสุขภาพของคุณจะเป็นยังไงไพ่ทาโร่มีคำตอบมาให้แล้ว บอกเลยว่ามีทั้งเรื่องที่ต้องระวัง และข่าวดีที่ต้องยิ้ม มาเช็คดวงกันเลยค่ะ พลังงานโดยรวม ช่วงนี้เหมือนคุณเพิ่งผ่านศึกหนักมากค่ะ พลังงานของ The World บอกว่าคุณเพิ่งจบวงจรชีวิตบางอย่างมาแบบสมบูรณ์ แต่เอ๊ะทำไมลึกๆ ยังรู้สึกหน่วงๆ เหมือนแบกอะไรไว้ พลังงานช่วงต้นเดือนมกราคมนี้ จะเป็นการเยียวยาจิตใจเพื่อฟื้นฟูกายค่ะ
เจาะลึกดวงสุขภาพ อดีตหรือสถานการณ์ที่ผ่านมา The World ที่ผ่านมาคุณดูแลตัวเองได้ดีมาก หรือเพิ่งหายจากอาการป่วยเรื้อรัง ร่างกายดูเหมือนจะเข้าที่เข้าทางที่สุด แต่เพราะความสมบูรณ์แบบนี้แหละค่ะ ที่ทำให้คุณใช้ร่างกายหนักเกินไป จนลืมพัก ปัจจุบันหรืออุปสรรคที่ต้องเจอ 5 ถ้วย จุดที่ต้องระวังที่สุด ไพ่5ถ้วยปรากฏขึ้นในตำแหน่งอุปสรรค แปลว่าสุขภาพกายของคุณตอนนี้ แปรผันตามสุขภาพใจค่ะ ระวังอาการเครียดลงกระเพาะ นอนไม่หลับ หรืออาการซึมเศร้าลึกๆ ที่เกิดจากการจมปลักกับเรื่องเดิมๆ นอกจากนี้ให้ระวังเรื่องน้ำในร่างกายนะคะ เช่น ดื่มน้ำน้อยเกินไป หรืออาการบวมน้ำนะคะ อนาคตหรือคำแนะนำ อัศวินถ้วย ข่าวดีมาแล้วค่ะ สุขภาพของคุณจะค่อยๆฟื้นตัว ด้วยการใจดีกับตัวเองค่ะ จะมีคนนำข่าวดีเรื่องการรักษามาให้ หรือคุณจะเจอวิธีดูแลตัวเองที่ถูกจริต พลังงานของอัศวินถ้วย เน้นการฟื้นฟูแบบค่อยๆเป็น ค่อยๆไป การทำสมาธิหรือการนวดอโรมาจะช่วยคุณได้มากเลยทีเดียว คำเตือนและคำแนะนำ อย่ามัวแต่มองถ้วยที่ล้ม จนลืมความสุขที่ยังเหลืออยู่ หยุดโทษตัวเองเรื่องพฤติกรรมสุขภาพแย่ๆในอดีตค่ะ เริ่มต้นใหม่วันนี้ยังทัน เน้นทานอาหารที่มีน้ำเยอะๆ ผักผลไม้สด และหาเวลาไปผ่อนคลายริมน้ำ จะช่วยปรับสมดุลธาตุในร่างกายได้ดีเยี่ยมยอด เลขนำโชค 2 5 21 สีเสริมดวงสุขภาพ สีชมพูอ่อน เสริมเมตตาต่อตัวเอง และสีเขียวพาสเทล ฟื้นฟูพลังชีวิต โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่าน เป็นการทำนายดวงโดยรวมเท่านั้นนะคะ ขอให้ชาววันอังคารสุขภาพกายแข็งแรง สุขภาพใจสดใสรับปีใหม่ค่ะ